เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนควบคุมตัวนายฉลองพรหมวันอายุ 41 ปี ไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.ตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี หลังก่อเหตุใช้จอบทุบหัวนางสาวประคองทินพัฒน์อายุ 72 ปี มารดาเสียชีวิตหลังห้องน้ำใต้ถุนบ้าน เมื่อช่วงสายวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา สืบเนื่องจากเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ร้อยตำรวจเอกทองนาค พรภูเขียว รองสารวัตรสอบสวนสภ.ตระการพืชผล รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ 191 อุบลราชธานี มีเหตุทำร้ายร่างกายมารดาเสียชีวิตภายในบ้านเลขที่ 94 หมู่ 6 ตำบลคำเจริญ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ พร้อมชุดสืบสวนแพทย์โรงพยาบาลตระการพืชผล ชมรมกู้ภัยตระการพืชผลเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้น พบชาวบ้านยืนดูร่างของนางสาวประคองทินพัฒน์อายุ 72 ปี บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนบ้าน โดยมีชาวบ้านอีกกลุ่มควบคุมตัวนายฉลองพรหมวันอายุ 41 ปี ลูกชายที่อยู่ในสภาพคลุ้มคลั่งโวยวายอยู่ใต้ถุนบ้าน ซึ่งเชื่อว่านายฉลองเป็นผู้ที่ลงมือใช้จอบตีแม่ตัวเองเสียชีวิต จากการตรวจสอบสภาพศพของนางประคองพบบาดแผลบริเวณท้ายทอย และศีรษะเลือดออกมาก ตาบวมช้ำทั้งสองข้าง บริเวณแผ่นหลังมีร่องรอยการถลอกของผิวหนังคล้ายโดนความร้อน คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า 2-4 ชั่วโมง โดยรอบที่เกิดเหตุพบจอบเปื้อนเลือดแขวนไว้ที่ต้นมะขามหนึ่งด้าม เจ้าหน้าที่จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน สอบถามนายบัวคำ พรหมวันอายุ 72 ปี สามีของนางสาวประคองผู้ตายเปิดเผยว่า บ้านที่เกิดเหตุอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 คน มีตนเอง นางสาวประคองผู้ตาย และนายฉลองลูกชาย เมื่อช่วงเช้าเวลาประมาณ 8 นาฬิกาตนเองและนางสาวประคองได้ทำการลอกบ่อเกรอะหลังบ้าน จากนั้นตนออกไปเอาน้ำให้วัวจนกระทั่งเวลา 11:30 น.กลับมาบ้านพบว่านายฉลองบุตรชายร้องเอะอะโวยวายว่าสันบักโจกหลายครั้ง แต่ตนเองไม่พบนางสาวประคองอยู่ในบริเวณบ้าน จึงได้เดินตามหาไปจนถึงหลังห้องน้ำที่ทำการลอกบ่อเกรอะพบนางสาวประคองนอนหงายเสียชีวิตมีเลือดออกบริเวณศีรษะ มีมดขึ้นตามตัว ตนจึงเชื่อว่านายประคองบุตรชายใช้จอบตีนางสาวประคอง ซึ่งเป็นแม่จนถึงแก่ความตาย จากนั้นจึงได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านเข้าตรวจสอบ และควบคุมตัวนายฉลองไว้รอเจ้าหน้าที่ตำรวจนายบัวคำยังกล่าวอีกว่าลูกชายตนเองมีอาการติดยาเสพติดมานานแล้ว เคยนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์แต่ก็กลับมาเสพยาอีกครั้ง ที่ผ่านมานายฉลองมีอาการหงุดหงิดคลุ้มคลั่งบ้าง แต่ไม่เคยทำร้ายใคร ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและทำให้นางสาวประคองเสียชีวิต ตนก็ขออโหสิกรรมนายฉลอง ซึ่งขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายฉลองมาสงบสติอารมณ์ที่ห้องควบคุมสถานีตำรวจภูธรตระการพืชผล พร้อมมอบศพให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งแผนกนิติเวชเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต ส่วนนายฉลองเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย